คลื่นไฟฟ้าหัวใจบอกอะไรเราได้บ้าง ในปัจจุบันเวลาไปซื้อโปรแกรม check up หรือเวลาไปตรวจรักษาโรคเนี่ย คุณหมอก็มักจะทำให้ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจใช่ไหมแผ่นสีชมพูชมพู เรามาทำความรู้จักกันนิดนึงว่ามันคืออะไร ไอ้แผ่นสีชมพูชมพูที่เรียกว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ อี เค จี หรือ อี ซี จี เนี่ย ปกติทำสิบวินาที พวกนี้จะดูการนำไฟฟ้าของหัวใจในภาวะปกติ สิบ วินาทีนะ สิบ วินาทีเท่านั้นนะ ดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งต้องรู้ก่อนว่าถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะบางชนิดเนี่ยที่ไม่ได้เกิดขึ้นใน สิบ วินาทีนั้น เช่นอาจจะบางคนอาจจะ สองสาม วันเกิดที เดือนหนึ่งเกิดที มันก็อาจจะไม่ได้รับการวินิจฉัยอย่างถูกต้องด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจใบนั้นก็ได้นะ จริงๆคลื่นไฟฟ้าหัวใจอันนี้ประโยชน์ที่สำคัญเลยก็คือเห็นภาพรวมของการนำไฟฟ้าของหัวใจ บางคนเนี่ยนำไฟฟ้าผิดปกติตลอดเวลามันก็เห็นได้ใช่ไหมครับ บางคนสามารถวินิจฉัยได้ว่ามีโอกาสเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบ มีโอกาสมีห้องหัวใจโต มีโอกาสที่มีการกระแสไฟฟ้านำผิดปกติอย่างเงี้ย มันก็บอกได้ ข้อดีของมันเลยคือมันง่าย มันทำแล้วสะดวก มีผลเสียหรือมีความเสี่ยงที่คนไข้ที่ทำน้อยมากๆ แต่ข้อจำกัดที่สำคัญเลยก็คือมันวัดแค่ สิบ วินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งความไวต่ำ เพราะมันจะวัดแค่ สิบ วินาที ถ้าความผิดปกติใดๆก็ตามที่เกิดกับหัวใจเราเกิดนอก สิบ วินาทีนั้นมันก็ไม่เจอ ถูกไหมครับ มันไปเกิดเกิดที่บ้านอย่างเงี้ย แต่ตอนมาวัดมันไม่เกิดแล้ว เจอประจำเลยคนหัวใจเต้นผิดจังหวะที่บ้าน ใจสั่นรุนแรงมากเลย พอมาโรงพยาบาลมันหายแล้วอะมาทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ไม่เจออย่างเงี้ย หรือบางคนมีเหมือนกันนะ หลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน แต่มันมีภาวะบางทีมันตีบไม่ตีบตีบไม่ตีบ หลอดเลือดมันหดตัวมันก็ตีบใช่ไหมครับ พอมันคลายตัวมันก็ไม่ตีบอย่างเงี้ย มาโรงพยาบาลทำคลื่นไฟฟ้า สองสาม ครั้งแรกไม่เจอก็มีนะนะครับ มันก็ต้องบอกว่าความไวหรือ sensitivity มันต่ำนะครับ อันที่สองก็คือความจำเพาะของมันต่ำ เวลาเราเจอว่าสงสัยภาวะ เช่นห้องหัวใจโต เช่น เส้นเลือดหัวใจตีบตัน ที่เราสงสัยใช้คำว่าสงสัยเนาะ จากกราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องไปเช็คด้วยวิธีอื่นเป็นการ confirm อยู่ดี เช่นการฉีดสีหรือการทำอัลตราซาวด์หรือ echocardiogram เพื่อเช็คอยู่ดี นั้นก็ต้องบอกว่าเป็น test ที่ดีนะ มาโดยสรุปนะ อี เค จี เป็น test ที่ดี เพราะมันง่าย ราคา ราคาไม่แพง แล้วก็ทำได้ทั่วไปเกือบทุกโรงพยาบาลนะครับ แต่ข้อจำกัดที่สำคัญก็คือความไวและความจำเพาะมันต่ำแค่นั้นเอง ท่านถามว่าควรทำไหมก็ควรทำ แต่ไม่ใช่สิ่งที่บางคนไปทำแล้วเข้าใจว่าถ้าอันเนี้ยปกติแล้วหัวใจเราปกติไม่ใช่นะ มันเป็นแค่ screening เบื้องต้นของการนำไฟฟ้าของหัวใจเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีสงสัยภาวะอื่นเพิ่มเติม ก็ยังต้องขยับไปตาม test ถัดๆไปที่หมอเขาแนะนำอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้เข้าใจเรื่อง อี เค จี มากขึ้นเนาะ สวัสดีครับ